สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิวกกอกค่ะวันนี้เอเตอร์ก็เหมือนเดิมนะคะ เอฟ ซี
มันฮ้อนมันฮ้อน
นอนพากันมาเล่นน้ำ โอ้วันนี้มีพี่ชายมาด้วยนะพี่เต้ย เพิ่นฮาวเพิ่นฮาวเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ปลาใหญ่
ครับ
เพิ่นเลยอี
เออ
โอ
มาทั้งวัน
้ย
ไว้นี่แล้วเขายังมานี่อยู่
เออ ตอนนี้ก็พากันลุยแล้วนะคะ โอ้พี่น้อง ลุยลุยลุย ตามปลานะคะ
เรียว อาจาการ์ตาน้ำไปมา
ยิงปลาอะไรได้ ดูเอเตอร์นะคะ ไหนโชว์หน่อยดิ โอ้ปลาลักไก่
เหรอ
ก็มาถึงแล้วนะคะจุดที่เราจะดำปลา ตรงนี้นะ สลามใหญ่ นี่นะคะตรงปลาอยู่ก็จะเป็นตรง เขาเรียกว่ากอไผ่ สลามกอไผ่นะคะหรือว่าที่มันเป็นรากกอไผ่นะคะ
ไอ้เจ้าจับปีเลย
ได้แล้วนะคะหนึ่งตัว พี่ชายเอาขึ้นไปแล้วนู่น
เป็นคอปปิ้งหนึ่งตัว
<laughs> ขึ้นมาพร้อมปิงหนึ่งตัว ก็จะมุดตรงต้นมะเดื่อใหญ่เนี่ยนะคะ ที่แรกแอดเดินมาแอดคิดว่าคนยืนอยู่นะ แต่มันไม่ใช่นะคะ เป็นเป็นหุ่นไม้ นี่นะคะ ก็จะมุด ตามรากมะเดื่อใหญ่เนี่ยนะคะ ที่แรกแอดคิดว่าเนี่ยเป็นคนนะ แต่ไม่ใช่นะ เป็นหุ่น เขาน่าจะเอาไว้แบบว่า อ่า ไล่ พวกนกพวกอะไรนะคะ เพราะมันมีสวนอยู่ข้างบนนะคะ อืมพี่น้อง เตอร์ก็จะมุดตามนี้ เห็นปลากดเล็ก อะไร
ปีก
ปิงเกาะ อืม ปิงน้อยๆ
นับดูว่ากี่ตัว
ปิงเกาะนะคะ หนึ่ง สอง สองตัว โอ้โห ปิงข้าวใหญ่อีก อืม ดูนะคะ ปิงเยอะแค่ไหน ทำใจจะดู นี่ ปิง โอ้ เป็นในปลาตอง ปลาตองเนาะอ้าตัวใหญ่เยอะนี่
ไปเดียวฮะ
<laughs>
เดียวที่ได้
อืม โอ้โห
เอาดำ
เอนเตอร์ได้แล้ว ได้อะไร ปลาตองใหญ่
ขี่เรือแล้วเหรอ
อืมหืม ใช่ เนี่ย มันทำ <laughs> ดูมันทำ
ไม่คุยนายพังสลาม
ไปไปแล้ว
เรือ
เอาไปแล้วไปแล้ว ตัวใหญ่ไหมเตอ โอ้ ปลาลดแล้ว ปลาลาด
ไหนหน้ากากจุ่มน้ำเลย
ได้อีกหนึ่งตัวนะคะ
เพราะ เห็นแล้ว
ปลาลดแล้วปลาลาด ปลาหรือปลาลาดหรือว่าปลากระทิงนั่นเองค่ะ
กระซึกบุก ตามตาม
เออ
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวหน้ากากปิ้งออกแล้วก็เย็นนึงเลย
เออ เอาเร็ว
ไป
หืม
อืม
เอา
หวานเลย
หูบ้าน
อืม
อืม อืมมงมงกส เก็บเก็บพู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  พากันหิวฮะ กินมะม่วงรองท้อง แซ่บเซ้ยนะคะหิวเข่าวเด้ พูนพูน
ต้มตัวนี้
โอ้
ของเสียบเดี๋ยวนี้น่ะ
มาค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะทานข้าวกันนะคะดูทุกคนนะคะนั่งล้อมวงกันแล้ว
หมดแล้ว
โอ้ยนั่งกระจกข้าว
มันหอนเฮ้ย
ผักบ้านๆทั้งนั้นเลย
เอาบาปคือกัน
อืม
มันเส้เขาเอามันน้อยๆ
แซ่บพี่น้อง
เอา
อืม เดี๋ยวผักกันตรง
ดูดูหลานก็นั่งแบบโอ้รอทานข้าวด้วยกัน
ถ้าร้านยังหัวเราะเลย
อ่ะ
เอา
แล้วนี่ อันนี้นะคะ เมนูพิเศษไข่จักรจั่น มาเดี๋ยวแอดจะทานให้ดู หายากมากเลยนะอันนี้เนี่ย
มันมีใครได้กินง่ายๆ
เมียนโอ
ก้อยหมู
้
มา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 
อยู่กัน
มาเลยไหม
อ่ะสองสองตัวสอง
ห้า
อย่าไป
ตัวพอ เราก็จะบี้ใส่
เดี๋ยวรอ
แล้ว
ข้าว
เมนู
นี่นะ
อย่างนี้นะ
สุดท้าย
นี่บี้ใส่ข้าว
รอทำเมนูสุดท้ายอยู่กินก่อนเลย
นี่ จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
กินก่อนเลย
กินกับข้าวร้อนๆแซ่บแซ่บพี่น้อง
ข้าวพอกินหรือเปล่า
อืม
พอพอมานั่งกินดู
มันมากหอมมาก
นั่งกินดู
ลาบปลากระเทียม
นะครับทานข้าวด้วยกันครับวันนี้
ข้างหมด
ค้างก็หามาดูอ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
ยิ้มหน่อยแล้ว เกินไป สนุกไหม แอดมินสนุกไหม
โทรศัพท์หาย
น่ะ
นี่หนวกว่ะ
มากเพื่อนแหละประเทศนี้
มาคน
ครับผม
ชุดชุดเขียวนะชุดเขียว
ขออนุญาตประกาศครับช่วงนี้ ผู้ใดเห็นโทรศัพท์นี้เนาะ
จองอันนี้จองเลย
อันนี้จอง
เซ็กเป็นของเจ้าของเนี่ย
เป็นไงวันนี้บนบนบ้าน
อืมวันนี้เป็นบุญบ้านกกตูมนะคะก็คือ
เออ คือเรื่องบนนี้กันหน่อยสั่งมือเอา
แอดมินก็คือมาอยู่กับเป๊ะหลายวันแล้ว
ครับผมใครทำโทรศัพท์หล่นหายครับผมรับได้ครับผม
วันนี้มาก็เลยเจอกันเจอกันก็เลย
ที่บนเวที ก็ให้เอาเป็นขวดสองขวดเป็น
ป้าก็อ้อนเลยอ้อนขอเล่นเด้งดึง
เนาะ
ก็เลยพามาเล่นเด้งดึง
ช่วงนี้สร้างแน่เร็วแน่ครับผมเสียงบ้านเฮา
สนุกเขาแหละเนี่ย
ขอเสียงขอเสียงคนยังบ่เมาแน่เร็ว ยังบ่เมา รถสีสมครับ ขอให้น้องที่ช่องเมฆ ขอสิไปทักบุญผมในสวรรค์นี่ ครับผมเป็นชัดไห้เสนีเสียสีได้สุขโขสุขคนครับวันนี้ ใส่ว่าสร้างเขา ผู้แต่สร้างบ่ แน่นอนตั้งใจอยากจะสร้างขนาดนั้น ครับผม
สำหรับคลิปนี้แอดก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่คอยให้กำลังใจหนูและแอดเตอร์เสมอมาค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปด้วยความน่ารักของน้องแอดมินน้อย